ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้องวันนี้พาพี่น้องแฟนคลับพาพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับมาตามตัวเลขแนวทางของปู่บุรีรัมย์ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ รูปแบบแนวทางสิออกมารูปแบบใด เพราะว่า ได้ยินข่าวมาว่างวดที่แล้วแตกทั้งบนทั้งล่างครับงวดนี้ก็เลยมาตามรุ่นต่อครับพี่น้องว่าสิเป็นงวดที่ห้าของหลวงปู่เพิ่นบ่ เพิ่นสิออกมารูปแบบใดฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับ ไปตามทีมงานแหล่พารวยเข้าไปกราบนมัสการปู่เพิ่นครับ
เข้าสามงวดติด
เอาเดี๋ยวผมจะกดอันนี้อันนี้ถามนอกรอบครับปู่กี่งวดครับผม
เออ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 สามสามเอาสามพอ
สามเนาะ
อ่า
แต่ที่จริงแล้วคือว่าห้างวดปู่
โอ้ยมันก็หลายงวดมันก็สลับกันไปนั่นแหละเจ้าเจ้าบอกก็ได้ยินแต่ข่าวนั่นแหละ
อืม
เออได้ยินข่าวแล้วก็ มันก็ข่าวก็คือว่านั่นล่ะ
ครับคือว่าปู่ก็งดออกซื่อเนาะ
คือเพิ่นบอกว่าผู้ใดผู้ใดบอกมึงออก YouTube ปะนะเพิ่นในฝันน่ะเนาะ
อืม
โอ้ปู่ฝันน่ะ
ก็ปู่แม่นปู่ก็เลยย้านก็เลยเสียเพิ่นอยู่นี่
ครับ อ๋อครับผม
เออบัดนี้หลังจาก ก็บอกหมู่เจ้าแล้วว่าอย่ามาถ่ายเด้อเพิ่นนั่นบ่อยากให้ออก
โอ้ครับ
บัดนี้มันก็ถือ
ภูมิวัด
มันก็แม่นมันก็ถือมาเรื่อยๆแม่นบ่ล่ะ
ครับอืม
เออแต่ว่าช่วงนั้นอาจารย์ก็ยังไลฟ์ไปให้เจ้านั่นเด้
อืมๆแม่นครับ
อืมเจ้าก็จะบ่ไปปล่อยไปเฮ็ดไงซั่นน่ะ
เอาบ่ให้
<chuckles>
เออ
ออกก็บ่กล้าปล่อยแล้วปู่
ไล่ฮอดนี่เอาบ่แม่นคือไล่
เออ
อืม
ไปให้แล้วคือออกไปโลดว่าในปู่
โอ
ให้
บุรีรัมย์
้
เราไปเว้าเอาบ่
ไลน์มาบอกแล้ว
โอ้ส่งตัวเลขไปให้
โอ
เออส่งตัวเลขไป้ให้
แล้วให้ ให้เว้าเอาเองเลย
เออให้หมู่เจ้าเว้าเองต่อไปนั่นน่ะจังซี่มันง่าย
โอ
ไม่กล้า
กว่าบ่
้บ่
พูดแล้วเนาะ
ต้อง
เข้าใจเนาะบ่บ่
ปู่
บ่ต้องเรียนมาหาพระอาจารย์ดอก
เข้าใจปู่ อืมก็ของแม่นล่ะแหม
แล้วอันนี้ก็บ่อ่านบัดเลขออก
เออ
ห้างวดเนาะปู่เนาะพวกผมก็ไม่กล้าปล่อยแล้ว
แล้วค่อยอ่าน เออ
เออบ่กล้าปล่อย
เนาะ อืม
บ่เข้าใจกัน
แหล้ว บ่เข้าใจ
เออไม่เข้าใจกัน
แต่ถ้าเห็นตัวเลขอยู่
ผมเห็นตัวเลข
ก็เห็นอยู่ตัวเลขแต่
เออแม่น
อยู่
บ่กล้า
ห้างวดเลยนะปู่ส่งไป
อืม
นั่นแหละส่งไปให้ก็
ให้เนี่ยครับ
ครับ
เลยว่าเลยบ่ได้มาสัมภาษณ์กันก็เลยบ่ฮู้
ครับ
บัดนี้ถ้าอาจารย์สิไอ้แบบว่าเพิ่นบ่อยากให้มาอยู่นี่หรือว่าบ่อยากให้ออก
อ๋อ อ๋อ
จังซี่นะก็เลยก็เชื่อเพิ่นแหน่
ครับ ครับคือคือเว้าง่ายว่าภูมิเพิ่นบ่อยากให้ออก
เพราะว่ามัน แม่นคือบ่แม่นว่าพระอาจารย์บอกเลขแม่นเด้
ครับ
คือเพิ่นมาเข้าฝันแล้วพระอาจารย์ก็ปล่อยไปต่อ
ครับ
ให้เราไปเว้า
อืม
มันเป็นหยังว่าพระคือบอกเลขแม่น
เอา
อืม
แต่กี้พระอาจารย์ก็
อืม
ก็งงอยู่พระเออได้คือบอกเลขแม่นเพิ่นเป็นเรื่องคาถาจังนั้นมันบ่แม่นดอก
ครับ ครับอืม
ถ้าภูมิเพิ่นสิให้พระองค์ใดอยู่สร้างไสนั่นน่ะ
อืม
ค่ะ
พระมันบ่ได้ไปหาเงินหางานบ่ได้บ่แม่นไปปลุกเสกของออกขึ้นนั่นขึ้นบ่ได้เพิ่นก็เลยมาซอยทางนี้ล่ะแต่เพิ่นขอให้ปฏิบัติ
ครับ โอ้ครับผมครับอืมๆ
เออบัดนี้ญาติเฮาก็บอกญาติโยมไปถ้าเพิ่นถือเพิ่นก็เอาเงินมาถวายมาเฮ็ดมาสร้าง
อืมครับผม
เฮาขอหยังมันก็ง่าย
ครับอืม
ถ้าบ่มีตัวนี้ให้เพิ่นเพิ่นจะมาแต่ไสซั่น
แม่นแม่นครับ
เออนี่ล่ะ บัดนี้สมมุติว่าถ้าเฮาเฮ็ดบ่ถูกโอ้ยมีแต่ภูมิสิยันพระอาจารย์นี้ล่ะ
อืม <chuckles>
เอาแม่นบ่ซั่นน่ะ
แม่นครับแม่นครับ
บ่แม่นว่ายันหนีดอกแกเพิ่นว่าตัวบอกเลขผิดสามงวดเจ้าสิอยู่ได้บ่
เออ เออ
มันบ่มีเข้าฮอดกินพู้นเด้อ
อืม ครับต้องอาศัยเพิ่นเนาะปู่เนาะอืมครับผม
เออก็แม่น ถ้าเพิ่นสิให้นั่นน่ะ
ครับผม
แล้วภูมิมันก็บ่แม่นว่าสิภูมิสิมักเลขตลอดไปบอกเลขถูกไปตลอดไปเด้
อืม
เออแต่ว่าถึงเวลาเพิ่นสิสร้างเพิ่นสิแปลงเนี่ยเพิ่นสิสร้างโบสถ์เนี่ยพระอาจารย์กำลังสิสร้างโบสถ์จุมพระเจ้าก็ทายไปเบิ่งติโลในโบสถ์
โอ้ครับ
โอ้
ครึ่งห
โอ้
คือจั่งหม้องเพิ่นสิสร้างเนี่ย
นึงอยู่น่ะ
ครับอืม
แม่นบัดนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดนี่
จั่งค่อยได้โชคเนาะปู่
ครับผมว่าบวชก็บ่ทันได้แล้ว
เออ วันที่ยี่สิบแปดนี่ก็สิได้ พระหน้าปกโภคทรัพย์เออสูงประมาณสูงเท่าไหร่ล่ะสูงสองสองเมตรสามสิบห้า
อ๋อ ครับ อืม
สองเมตรสามสิบห้าเนี่ยเนี่ย
สองเมตรสามสิบห้า
เนี่ยสองเมตรสามสิบห้า
อืม ครับ
เอาท้ายออกไปเลยแต่ตัวนี้
อืม
เอาท้ายกล้องไปนี่เพิ่นสิมาถวายเออฝันเออพอพอฝันแล้ววันนี้ก็หลังจากฝันเพิ่นก็บอกเป็นตัวว่างั้นงวดก่อนที่ว่ามันออกเพิ่นก็บอกเป็นตัว
อืม ครับ
หลังจากกับปัญหา
อ
แต่แต่ปัญหามันตีมันแม่นมันตีง่ายๆหนึ่งดอก
ืม อ๋อครับ
เออ อันนี้ก็ฝันว่าปัญหาคือกันงวดนี้ก็ได้
อ๋อ ฝันว่าจั่งใดปู่
บ่บอกเราก็ฝันนั่นน่ะมันนั่นนั่นบ่ดีอาจารย์ตีในใจบอกเป็นตัวเลขไปเลย
อ้าว โอ้ ติโอ
อ่า
อ่า
้
เอาง่ายๆโลดอ่า
แขน ๆ เลยเนาะปู่เนาะครับ
สี่บ่สี่หนึ่งห้าก็ห้าหนึ่งสี่แค่นั้นแหละ
อ๋อ
อ่าเอาตัวเดียวโคโลไปเลย
อืม
สี่หนึ่งห้า
อืม เออก็เอาหาหนึ่งสี่นะซ้ำแน่ล่ะอืม
อ๋อ สี่หนึ่งห้า ห้าหนึ่งสี่
เออแล้วแต่เพิ่นสิกลับเอา
ตัวเดียวกันตัวนี้ปู
เอาตัวเดียวเลยแม่นเอาตัวเดียวกันก็บอกตัวนี้ห้ามมาหรอกตัวกลับซื่อ
ครับ
สองตัวเลยครับปู
ๆอ่า สองตัวบ่ทันได้ก็บ่แน่
บัดอันนี้อันความสูงเพิ่นนี่บ่เอาติ
อ๋อ
บ่พระเพิ่นบอกมาซื่อๆอันไอ้ความสูงของพระห้ามบ่ได้บอกเลขเด้เนี่ยตัวน่ะ
<laughs>
มันพระอีหลีมันสูงอีหลีเนี่ยเออพระพักราชปลูกโภคทรัพย์เนี่ย
โอ้ โอ้ครับผม
อ่า
เออถามเพิ่นว่ามันสูงปานใดเพิ่นว่าสองเมตรอัน
อืม
อ่า
สามสิบห้าเซน
ค่ะ
อ๋อ
เออนั่นแหละ
ครับ
แล้วหมู่เจ้าสิเอาไปซื้อก็บ่ว่าแล้ว
เออ ครับผม
อ่ะ
อ๋อเป็น
อืม
เออ
สองสามหาได้บ่ล่ะปูนี่
อืม
บ่อันนี้ความสูงของพระซื่อๆแต่ว่าเลขนิมิตเนี่ยคือได้ไอ้
สองจุดสามห้าเนาะเอาเผื่อ เอฟซีเพิ่นชอบ
อืม
เนี่ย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 องค์เนี่ย
อา ครับ
จ้ะ
อ๋อ
โอ
จากจากวัดจากฐานเนี่ย
้คือสวยแต่ค่ะ
เนี่ยนะจากวัดจากฐานเนี่ยเออไอ้โบยบ่แม่น
อาสี่สี่ห้าหนึ่ง ว่าติ อิหยังเกาะ
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้าอ๋อ
เออหรือห้าหนึ่งสี่จังซี่นั่นน่ะ
สี่หนึ่งห้า
เออ เออ
หรือห้า
แต่ว่ามักอีหลีมันมักกันห้าห้าหนึ่งสี่พระอาจารย์มักกันเออเนี่ย
ห้าหนึ่งสี่อ๋อ ครับผม
เออแค่นั้นแหละ
มาหาหนึ่งสี่
อืม
เออ
ตีจากความฝันเนาะค่ะ
ตีจากความฝันแล้ว
อืม
แต่ความฝันเว้าบ่ได้ดอกเนาะปู
บ่บ่ได้บ่อยากเว้าเพราะว่าโยมสิตีหลายตัว
<laughs>
พระอาจารย์ปล่อยเป็นตัวไปโลดดอกบ่นั่นหรอก
ครับเออ
กูไปลำย่อยักษ์กันแล้ว
ฮะ อ้าว
นั่นแหละ
อืม
โอเค
ปู่บุรีรัมย์ฉีกขา
เอาแค่นั้นล่ะ เออ
เอาสีขาโอปอ
โอ๊ตกับปูบุรีรัมย์เพิ่นก็ฮู้แล้วล่ะปูบุรีรัมย์สี่ขา
โดนเลยเด้เนาะค่ะเนาะ
ไม่ได้มา
อืม
โดนโดน
นานแล้วครับ
ไม่ได้มานาน
บ่ได้มานั่น นี่เดี๋ยวมันถือก็ถือก็เอาอันนี้ให้อันนี้เบิ่งอยู่นั่นเนี่ย
ครับ
ที่ปู่บ่ออกกล้องโดนๆนี่คือว่าฝันว่าปู่มาบอก
แม่นเพิ่น แม่นเพิ่นผู้ใดบอกมึงออก YouTube บ่ซั่นว่ามึงดูดังสิมึงเซาออกมาบ่ซั่นว่า
โอ้
โอ
โอ้โธ
เสียง่จังซี่เลยดิ
เออ
้
เออเอิ้นกูเอิ้นมึงหมดน่ะคือมีบ่
เออแต่บ่เห็นบ่ค่ะ
โอ้
บ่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 เห็นบ่เห็น
อืม
อ่ะ
ปู่ก็เลย คิดย้านเลย
โอ้ยไปสิบ่ย้านเนาะหาเว้าเว้ย
<chuckles>
ก็เลยบอกเจ้านี่เจ้าจะมาเด้อเพิ่นบ่ให้ออกแต่ว่าก็เอาแต่เสียงไปเด้อก็ตัวนี้ก็เลยบ่ได้มาแม่นบ่
อ๋อ
ครับ บ่ได้มา
ค่ะ
อาจารย์ก็เอาตัวเลขไล่ไปให้เจ้าเนี่ยก็ยังมีไล่อยู่เนี่ย
ครับโอ้ ครับผม
ก็
ครับ ก็
ครับ
บ่กล้าเอาออกเนาะ
ดูอยู่ครับปู่
อืม
เออ
แต่ไม่กล้าออกครับปู่
เออมันก็ถือบ่ซั่นน่ะก็ถือเนาะ
ถือกอยู่ค่ะ
ครับ
ถือความ
ปู่ถือก
อืม
สามตัวตัวเพื่อสุดนั่นน่ะ
แม่นแม่นครับ แม่น
อ่ะสองตัวก็ถืออ่า
เออแม่นอีหลี
โอ้ยบ่กล้าออกปานนั้นเอา
เออ
บ่กล้าเอาออกแล้ว
บัดนี้ถ้า ถ้าเห็นไลน์มาก็ไลน์มาทักก็ได้
ครับผม
ก็
ปู่ได้ตัวใดบางเสีย
เออ
อาจารย์ก็สิไลน์ตอบไปเลยดอก
ครับ โอ
เออหมู่เจ้าก็ไปว่าเลยปู่เลื่อมไลน์มาแล้วก็บางเสียก็จะจบนะ
้ โอ้ครับผมอืม
เอาไปเว้าเอาก็ได้เนาะปู่
เอาเอาจังซั่นเด้อบัดหลังเด้อ
ด่วนเอ่อ
เนาะ
ครับด่วนด่วน
แม่น
บุรีรัมย์ไลน์มาแล้วว่าติ
ก็คือ แม่นด่วนบางเสีย
โอ้ ครับผม
เอาปู่บอกคุณ เอฟ ซี นะคะสร้างหยังก็ค่ะ
เออสร้างไอ้เดี๋ยวนี้สร้างโบสถ์กับสิสร้างไอ้พระไอ้ไอ้หน้าปกโภคทรัพย์กำลังสิเฮ็ดฐานอยู่นั่นล่ะไปถ่ายเอาฐานก็ได้
อ๋อ พระนาคปกโภคทรัพย์
เออถ่ายองค์พระ เออพระพระหน้าปกโภคทรัพย์
ครับผมอืม
เออ ไอ้พระไอ้ยังงามเนี่ยยังดีเลย
อืม ครับ
เอฟ ซี รวมบุญได้เนาะค่ะปู่
เออ เอฟ ซีรวมบุญได้เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดเนี่ยคือเพิ่นเอามาถวาย
อ๋อครับ
เนี่ยนะเพิ่นเอามาถวายเนี่ย
ค่ะ
เอามาถวาย
เก้าเก้าเศียรตัวนี้แหม
เก้าเศียร
ป๊า
เนี่ย
ดโธ่ อืม
แล้วก็มีบวงสรวงพร้อมปวดติปวดหู
<chuckles>
บ่เป็นหยังปู่บ่เป็นหยัง
แม่นเฮามาอันนั้นเนาะเพิ่นไอ้เพิ่นเพิ่นงั้นเนาะ
มาเบิ่งหมอลำได้
เออก็เชิญญาติโยมมาทำบุญนำ
ครับผม อืม
เออแม่นก็มาไอ้ร่วมบุญนำมีบวงสรวงพร้อม
ครับ
เออรำถวายปู่ย่านำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเสียชีวิตแม่ชีบวชอยู่นี่ล่ะ
ครับ
อ๋อ
เออบัดนี้เพิ่นเสียชีวิตแล้วบัดนี้ลูกชายเพิ่นฝันฝันว่าเป็นพญานาคสีทอง
อืม
อืม
อ๋อ
แล่นมาวัดนี่แหละ
ครับ
ครับ
เออก็เลยเพิ่นมาอยู่วัดเพิ่นก็เลยซื้อพญานาคเนี่ยองค์หน้าปกนี่ล่ะ
โอ้มา
อ่าเด็กน้ำพีเนี่ย
มาถวาย
มาถวาย
อืม
ก็คือว่าให้แม่ให้อยู่พี่
อืม ครับ
แต่ก่อนเพิ่นก็นึงนี่ตองอูเลยแถวอุดร
หนึ่งในตองโอเลยบ่ปู่
ปะโถ
โอ
เอ้า
<chuckles>
้
สิบเก้างวดซ้อนน่ะแต่แม่
โอ
ตู้
ซี่พูดเนี่ย
้ครับ
อ่า
หนึ่งในตองโอเลยบ่ปู่
อ่า
อ๋อ
เอ้ยขึ้นชื่อว่าแม่ซี่
เจออีกแล้วหนึ่งในตองอูเนี่ย
เอ้ยขึ้นว่าแม่ซี่แสงเนี่ยไผฮู้จักเบิดนั่น
แต่ว่า
โอ
ล่ะ
โอ้เพิ่นเสียแล้วบ่ปู่
้
เสียแล้ว
อ๋อ
อืม
ครับ อืม
คือแม่นตั้งแต่เพิ่นยังบ่ทันเสีย
แม่นตั้งแต่สมัยแต่เพิ่นบ่ทันได้บวชพู้นแล้วก็มีภูมิบอกให้เพิ่นมามาเพิ่งบุญบารมีพระอาจารย์
ครับ
ครับ
เพิ่นเลยมาจอบเบิ่งกับสารวัตรไงเนี่ยเออมา
อืม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นนาคมันมันนาคมันนาค
จอบเบิ่งอยู่ มาจอบพระเบิ่งพระอาจารย์อยู่สามเที่ยมตัว
เออ
เพิ่นเป็นนาค
ติ
พระองค์นี้เลยที่จะได้มาพึ่งบุญบารมีว่าซั่นว่า
ครับผมอืม
มาไว้เฮาก็บ่ฮู้เนาะพระก็บ่ฮู้แม่นบ่
ครับ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็มาจอบเบิ่งแล้วเพิ่นก็ไปเพิ่นบ่ได้เว้าให้ฟัง
ครับ
อ๋อครับ
บัดนี้มาครั้งที่สองอีก
อืม
เพิ่นก็มานอนบัดนี้
ครับ
บัดก่อนที่ไปเพิ่นเลยหยิบบิลนั่นเพิ่นเลยเอาเอาเลขมาให้เนาะเอาพระพระอาจารย์มานะลองโปรดญาติโยมเบิ่งว่าซั่นว่าเพิ่นเอามาให้ห้าเจ็ดแปด
ครับ งวดนี้บ่ปู่
บ่งวดเว้าเรื่องอดีตบัดนี้พระอาจารย์ก็เลยว่ามันเลขบ่ได้ออกห้าไอ้ห้าเจ็ดแปดซั่นดอก
โอ้ครับ ครับ
เลขมันออกห้าเจ็ดเจ็ดพระอาจารย์เลยว่าแค่นี้มันก็ออกห้าเจ็ดเจ็ดอีหลีเด้อ
ครับ
ครับ
เนี่ยงวดงวดก่อนว่า
อืม ครับงวดนี้
บัดนี้เพิ่นก็เลยมาอยู่นำว่าเว้าเรื่องอดีตว่า
อ๋อค่ะ
ครับ
อยู่อยู่นำ
ค่ะก็
ครับ
เออ
ยังตามความฝันของปู่นะคะท่าน
พอมาอยู่นำแล้วก็ นั่นล่ะยังค่อยฮู้ว่าเรื่องเป็นจังไดมาจังไดนะ
ทางปู่มาเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการ
อืม
แนวทางของหลวงปู่บุรีรัมย์ครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกรูปแบบแนวทางออกมาแล้วครับพี่น้องหลายคู่หลายคนถ่า
ห้าหนึ่งสี่ตัวเดียวเลย
งวด ห้าหนึ่งสี่ตัวเดียวว่าจันปูเราว่า
นั่นตัวเดียวเลย
งวดที่แล้วลูกก็ซื้ออยู่ได้ปู่ตัวนี้
ละ พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา ส่วน สองห้าสองห้าสาม โอ้ใกล้เคียงกันอยู่เด้อพี่น้องสองห้าสามกับห้าหนึ่งสี่
สารวัตร
หามิโชคมิหมานครับพี่น้อง
เบิดเกี่ยวเองหรอก
ตัวเลขแนวทางของหลวงปู่เพิ่น ฝากไว้น้ำแน่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับ ปู่เพิ่นกำลังที่สร้างพี่น้องกำลังสร้างกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์เทิงเป็นโบสถ์เทิงเป็น สร้างพญานาค ให้มีโชคมีหมานครับพี่น้อง
แล้วเด้อหนึ่งหาสี่งวดก่อนซื้อเก้าศูนย์สาม
อย่าลืมเด้อพี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับ
เก้าศูนย์เด้อค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ
เก้าศูนย์สามมาออกของปู่มันเป็นจังไดพี่น้องทำยังไง